มันชื่อเสียงเรียงนามอะไร
เพชรน้ำงาม วี.เค.เขาใหญ่
เพชรน้ำงามวีเค
เขาใหญ่
โอ้โหแล้วหล่อๆอย่างนี้ทำไมไม่ไปเป็นดาราเนาะฮะ
ติดต่อให้หน่อยแสดงหนังเป็นพระเอ้ก
โอ นี่ไปเป็นดาราได้เลยนะนะ
ติดต่อติดต่อได้ค่ะติดต่อได้
โอ้โห เอาล่ะครับเพชรน้ำงามวันนี้ วันนี้สอบเปลี่ยนเกมไหม
ใช่ครับ
คิดว่าใช่ไหมศอกไหนศอกไหนโทษ
สองซ้ายครับ
ศอกซ้ายนี่ฮะศอกนี้ศอกนี้ อ่ะเดี๋ยวครูมวยเขากำลังถอดนวมอยู่นะเขาเขาเขาขอโทษนะนะศอกตรงนี้ใช่ไหมไม่ไม่ไงมันคัดใช่ไหมถ้าไงเอาสมมติว่าพี่จะมาของขอบกันขอบแล้วมันชัดยังไงชัดยังไงโอ้อย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับ
อย่างนี้เลยใช่ไหมโอ้โหเทวดาก็ไม่เหลือแล้วครับ นี่อย่างนี้
หล่อมากนะเนี่ย
โอ้โห
ติดต่อโอ้ยแสดงหนังได้เลย
เพชรน้ำงาม ปกติชกกับชกชกกับเพชรกล้าใช่ไหม
ไม่ครับชก
ปกติขึ้นมาแสดงกับใคร
พี่เอกลักษณ์ครับ
เอกลักษณ์เอกลักษณ์ถอน
ครับ
ได้เจอเพชรกล้า ชนะกี่ครั้งแล้วน้อง
สามครับ
สามเพชรจริงเหรอมีเข็มขัดแชมป์ยังนี่
ไม่ยังครับ
นี่ยังเหรอบ้านนอกมีไหมบ้านนอกเนี่ยชนบทอ่ะบ้านเราอ่ะ
มีแต่หน่อย
มีอยู่ใช่ไหมเออยังไงก็ต้องมีแล้วช่องเจ็ดมียัง
ยังครับ
ยัง
เจ็ดไฟเจ็ดไฟจากเสื้อสามารถ
เวทีมาตรฐานยังไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้อีกเหรอเฮ้ยโชคดีอย่างนี้รองอสครับเห็นเห็นเห็นแววน้องมา เห็นชกตลอดเลยพิกัดเท่าไหร่โชคดีที่สุด
ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่
ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบสองได้ไหม
ได้ครับ
ร้อยยี่สิบสองได้นะร้อยยี่สิบสองได้นะนะไม่เสียเปรียบนะถ้าเกิดขึ้นไปร้อยยี่สิบหกเสียเปรียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูป
โอ้โหเอาเอาเยอะนะครับเนี่ย
ยี่สิบสองครับ
จังหวัดไหน
ของแก่นครับ
อยู่ขอนแก่นบอกเล่าด้วยว่าล่ะ
รอได้ครับ
พอได้อยู่เนาะรับเนี่ยพอรับเนี่ยพอจะก่อนพอเอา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 ก่อนเอาเอา
รอได้ครับ
ติดต่อเป็นพระเอกหนังลำก็ได้ผู้เด้อ
พอได้บ่ บ่พอได้สิบอกละเอาเอาถึงพี่น้องเช่าขอนแก่นได้บ่ละเอา
ครับขอบคุณที่ฝากเชียร์ครับมื้อนี้ชนะแล้วครับ
เอา เออ มื้อนี้ชนะเนาะนี่เนาะ
ครับ
อยากพ่อผู้ใดเอาไม่นานอยากพ่อผู้ใด
ดีใจหลาย
บ่บ่มีครับแล้วแต่เลยครับ
บ่มีพี่ใครเท่าไหร่โชคดีสุดอ่ะ
ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่
ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่แต่ว่าอยากชิงร้อยยี่สิบสองนะ
ซ้อมอยู่สารคาม
ซ้อมอยู่ที่
สารคามครับ
ที่ไหนโอ้สพลเอ้าวิทยาพลาบอกละเอาเรียนอยู่สันใดอ่ะ
สพลครับ ครับ ปีสองครับ
ปีสองวิทยาลัยพละสารคาม หรือว่าตอนนี้เขาใช้สถาบัน
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติครับ
การกีฬาแห่งชาตินะครับ ลูกลูกพระบดีนะครับช้างสามเสียนนะเอาตั้งใจเรียนให้จบแล้วนะนะชกมวยกับชกให้เก่งๆนะเอา